พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 18 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการตั้งปริญญาพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2565 โอกาสนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าณชานหน้าพระอุโบสถ จากนั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดยศปริญญาแด่พระภิกษุและสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคและ6ประโยคประจำปี 2564 จำนวน 319 รูปและประจำปี 2565 จำนวน 238 รูปรวม 557 รูป แล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา พร้อมกันนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กจำนวน 3 คนแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วันวิสาขบูชามีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยต่อมาได้ว่างเว้นไปจนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาขึ้นใหม่โดยแบ่งเป็น2วันคือวันขึ้น15ค่ำเดือน6สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการฝ่ายหน้า และวันแรม1ค่ำเดือน 6 สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารฝ่ายใน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมการพระราชกุศลวิสาขบูชาทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในเข้าด้วยกันโดยเป็นพระราชพิธีต่อเนื่องกัน2วันคือวันขึ้น14ค่ำเดือน6เป็นพระราชพิธีทรงตั้งปรริญญาและวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา สำหรับพระราชพิธีทรงตั้งปรริญญาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีพระราชทานพัดยศแด่พระภิกษุสามเณรตามชั้นปริญญาที่สอบไล่ได้ณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาพระราชทานพัดยศแด่พระภิกษุสามเณรเฉพาะที่สอบได้ปริญญาธรรม3ประโยค6ประโยคและ9ประโยคที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตยสภาจัดประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กซึ่งหนังสือเรื่องใดที่ได้รับการตัดสินให้ได้รับรางวัลให้ได้รับพระราชทานรางวัลที่1ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระราชทานในวันวิสาขบูชาเป็นราชประเพณีสืบต่อมาจนถึงสมัยปัจจุบัน เวลา 18:59 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวรและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนเรศวรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาศาสตร์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ในนามของผู้บริหาร คณาจารย์หม่อม ถวายคำประกาศราชสดุดีทูลเกล้าทูลกระหม่อม
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ถวาย
-19 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ อาทิชุด PPE รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งในการเข้าถึงพื้นที่และค้นหาเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลคันแรกในประเทศไทยที่มีระบบ AI ที่ทันสมัยเพื่อนำไปใช้สนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์รองรับการส่งข้อมูลการวินิจฉัยผู้ป่วยผ่านสัญญาณระบบ 5G ช่วยให้แพทย์สามารถมองเห็นภาพเอ็กซเรย์ผ่านจอมอนิเตอร์เพื่อวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น รวมทั้งมีเครื่องเอ็กซเรย์แบบพกพาสามารถนำไปใช้ตรวจในภาคสนามได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเชิงรุกในโรงพยาบาลสนาม สภามหาวิทยาลัยนเรศวรจึงมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งครอบคลุมทางด้านการทหารการศาสนาการต่างประเทศการอนุรักษ์ธรรมชาติการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและการดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ของประชาชนทรงมีพระปรีชาสามารถในการใช้ภาษาเป็นอย่างดียิ่งทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศดังจะเห็นได้จากพระราชกรณียกิจที่ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่บุคคลสำคัญและคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรวมทั้งได้พระราชทานพระราชดำรัสอันเป็นที่ประทับใจแก่ประชาชนอย่างยิ่ง สภามหาวิทยาลัยนเรศวรจึงมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาศาสตร์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
Your Majesty, good evening. How are you, Your Majesty? It's great to see you.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาซึ่งตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชากรุงพนมเปญในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวกัมพูชาหม่อมฉันเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่าประเทศไทยและกัมพูชาจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเช่นที่ผ่านมาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของทั้งสองประเทศในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนางคาตาลินโนวากในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการีคนใหม่ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 พณท่านนางคาตาลินโนวากประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการีกรุงบูดาเปสต์ ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการีข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวฮังการี ในปี 2566 ที่จะมาถึงนี้มีความสำคัญยิ่งต่อประเทศของเราทั้งสองเนื่องจากเป็นวาระครบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับฮังการีข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมายาวนานและความร่วมมือกันอย่างกว้างขวางจะเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช 2565 เรื่องอาโรคยะปณิธาน เวลา 14:28 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในการนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธสิหิงค์จากนั้นพระราชทานเข็มเกียรติคุณวันอนุรักษ์มรดกไทยแก่ผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นและผู้สนับสนุนการดำเนินงานด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาติพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 จากนั้นทรงพระดำเนินไปพระที่นั่งศิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครทรงเปิดนิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช 2565 เรื่องอาโรคยะปณิธานหมายถึงความปรารถนาที่จะให้ปวงมนุษยชาติพ้นจากโรคนำเสนอหลักฐานและความรู้เกี่ยวกับโรคภัยที่ปรากฏร่องรอยบนแผ่นดินไทยในอดีตมาจนถึงปัจจุบันซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ประกอบด้วยหัวข้อมนุษย์กับโรคภัยนำเสนอเรื่องความเจ็บป่วยของมนุษย์โรคภัยของมนุษย์จากหลักฐานทางโบราณคดีนำเสนอโรคต่างๆที่พบบนผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันโดยอ้างอิงจากหลักฐานทั้งทางด้านโบราณคดีภาพจิตรกรรมฝาผนังจารึกและบันทึกต่างๆศาสตร์แห่งการรักษานำเสนอแนวทางการรักษาโรคที่มีวิธีอธิบายสมุฏฐานและวิธีบำบัดโรคมากกว่า1วิธีได้แก่ศาสตร์ด้านความเชื่อศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทยและศาสตร์ด้านการแพทย์แผนตะวันตก และสังคมระดมปัญญาสู่วิถีชีวิตวิถีใหม่นำเสนอการจัดการวิกฤตโรคระบาดในสังคมไทยให้ผ่านพ้นจากโรคร้ายด้วยพลังของทุกภาคส่วนในสังคม โบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่นำมาจัดแสดงเช่นจารึกวัดอโศการามคัมภีร์ธาตุพระนารายณ์หรือตำราพระโอสถพระนารายณ์คัมภีร์พระตำรับแผนฝีดาษพระแท่นบรรทมเพลิงล่วมยาหรือกระเป๋ายาของหมอหลวงสมุดไทยขาวตำราแม่ซื้อชิ้นส่วนกะโหลกสมัยก่อนประวัติศาสตร์ประติมากรรมฤาษีดัดตนแท่นหินบดยาผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการพิเศษได้ระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 7 สิงหาคมนี้ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังหมู่พระวิมานทอดพระเนตรนิทรรศการถาวรประณีตศิลป์สยามสำหรับหมู่พระวิมานเดิมเป็นที่ประทับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในปี 2469 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระที่นั่งภายในพระราชวังบวรสถานมงคลจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครและเมื่อปี 2557 มีการปรับปรุงอาคารในหมู่พระวิมานเป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการพิเศษจำนวน 14 ห้องแล้วเสร็จในปี 2563 อาทิ พระที่นั่งอิสราวินิจฉัยจัดแสดงสถาปัตยกรรมวังหน้า มุกกระสันจัดแสดงเฉลิมพระเกียรติกรมพระราชวังบวร พระที่นั่งวายุสถานอมเรศจัดแสดงพระแท่นและพระโทนพระที่นั่งพิมุขมนเทียนเป็นห้องจัดแสดงราชยานคานหามพระที่นั่งทักษิณาภิมุขจัดแสดงเครื่องมหรสพและการละเล่นทั้งนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์พระที่นั่งวสันตพิมานจัดแสดงเครื่องที่ประทับวังหน้าและเครื่องถ้วยในราชสำนักอย่างไทยและเครื่องเบญจรงค์ พระที่นั่งปัจฉิมาภิมุขจัดแสดงเครื่องโลหะศิลป์พระที่นั่งปริสดางคพิมุขจัดแสดงสัปปคับหรือยานพาหนะเครื่องประกอบพระอิสริยยศ มุกเด็ดจัดแสดงเครื่องไม้แกะสลักเครื่องไม้จำหลักภูมิปัญญาช่างไม้โบราณอาทิทันมาศกรมจากวัดค้างคาวจังหวัดนนทบุรี พระที่นั่งอุตราภิมุขจัดแสดงผ้าในราชสำนักสยามของพระมหากษัตริย์พระบรมวงศ์ฝ่ายหน้า และขุนนางพรหมเมธาดาจัดแสดงศิลปะเครื่องมุกในราชสำนักและเครื่องมุกต่างๆซึ่งเป็นภาชนะเครื่องใช้ของชนชั้นสูงหรือขุนนางพระที่นั่งบูรพาภิมุขจัดแสดงเครื่องสัตราวุธโบราณทั้งปืนและมีดผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการถาวรได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคใต้ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นวันที่ 2 เวลา 7:52 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังมณฑลทหารบกที่ 42 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 5 ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ภาคใต้ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานร่วมกับคณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่มาร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่อย่างเต็มรูปแบบทั้งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวเพื่อช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยงและควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นไปตามแผนงานภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานระยะที่ 2 ระหว่างปี 2564 ถึง 2568 ที่มุ่งเน้นการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ การบริหารจัดการประชากรสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นระบบทั้งการผ่าตัดทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสร้างความมีส่วนร่วมของประชาชนและการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามแนวชายแดน โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโครงการที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยและทรงห่วงใยสุขภาพของคนไทยตลอดจนสัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลก โดยวันนี้มีประชาชนนำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีน 165 ตัวและมีการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมว 151 ตัวเพื่อควบคุมการแพร่ขยายพันธุ์ของสุนัขและแมวที่อาจเป็นพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คนและสัตว์ได้ นอกจากนี้ยังทรงให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนโปรดให้ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือในด้านการรักษาพยาบาลให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพทั่วไป รวมทั้งส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยมีประชาชนมารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 146 คน ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่พบอาทิโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรคระบบทางเดินอาหารโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและโรคเกี่ยวกับดวงตา โอกาสนี้ได้พระราชทานสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับการทรงงานในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีและการขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยตามพระปณิธานภายใต้หลักการสุขภาพหนึ่งเดียว
สิ่งที่พวกเราทำนะ เรารักษาสุนัข แต่ มันสะท้อนไป ที่ ใจ ของเจ้าของสุนัขด้วย ถ้าเราทำดีและสุนัขเขาหายป่วย ก็ เป็นการที่เราทำบุญสองต่อค่ะ และพวกเราที่มา ทุกคนเนี่ย เราไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงไม่ได้อะไรเลย ทุกคนมานี่มาด้วยความ ตั้งใจดีอย่างเดียวค่ะ
นอกจากนี้ยังทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของประชาชนทุกครั้งที่เสด็จไปทรงงานในภูมิภาคต่างๆยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการดูแลรักษาประชาชนด้วย
คือ ออกมาอย่างนี้นี่ หนูเอง ก็ไม่ได้ดูเฉพาะสัตว์ ดูคนด้วย ว่าชาวบ้านนั้น แล้วเราก็เก็บสถิติไปด้วยว่า ชาวบ้านที่มาหน่วยคน นี่อาจารย์นิธิมหานนท์เป็นผู้ที่มาช่วยดูแล ก็ได้รักษาคนที่เป็นโรคหนักๆหลายคนค่ะเพราะฉะนั้นนี่เราดูรอบหมดเรื่องการสาธารณสุขตั้งแต่คนจนถึงสัตว์ และทุกอย่าง หนูก็เน้นอีกทีว่าพวกเราทำด้วยใจค่ะ
สถา